เวลาเราเข้าเล่น PB เนี่ยนะครับเราก็จะหาเซิร์ฟเวอร์ใช่ไหมเราก็จะเข้าเซิร์ฟเวอร์ทั่วไปเซิร์ฟเวอร์มือใหม่ และเวลาได้เซิร์ฟที่ต้องการแล้วเราก็กดเข้าเซิร์ฟแบบนี้ง่ายๆเลย แล้วหลังจากนั้นเนี่ยเราก็ไปหาห้องเล่นใช่ไหมครับแต่มันจะมีอยู่เซิร์ฟเวอร์หนึ่งครับผมคิดว่าใครหลายคนเนี่ยน่าจะไม่รู้นะครับ สำหรับคนที่ไม่รู้นะครับมันมีอยู่เซิร์ฟหนึ่งอะ นี่ครับมันต้องใส่รหัสถึงจะเข้าไปเล่นในเซิร์ฟเวอร์ได้นะครับแล้วรหัสมันคืออะไรล่ะนะครับ ก่อนที่ผมจะบอกนะสำหรับคนที่ไม่รู้นะครับกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งให้ช่องผมด้วยนะครับสำหรับคนที่รู้แล้วนะครับผมก็ยังไม่ได้กดติดตามกดกระดิ่งก็กดให้ผมด้วย <laughs> กดไลค์ด้วย นะครับเซิร์ฟนี้นะครับ รหัสอะไรรหัสก็คือ1234ครับ ปั๊บเรียบร้อย ก็เดี๋ยวผมจะมาบอกนะครับว่าไอเซิร์ฟเนี้ยมันมีไว้เพื่ออะไรนะครับมันมีไว้เพื่ออะไรสำหรับคนที่รู้อยู่แล้วก็สามารถคอมเมนต์ เพิ่มเติมได้นะครับให้ความรู้ได้นะครับผม โอเคเดี๋ยวรับชมโฆษณาสักครู่แล้วเราเข้าไปดูเลยนะครับ เขาเอาไว้ซ้อมทีมกันนะครับแบบว่า คนที่จะแบบอยากลงแข่งอยากซ้อมทีม และแบบ อยากมาเซิร์ฟที่แบบมันไม่มี buff clan เพราะว่าเวลาแข่งจริงๆเนี่ยไม่รู้นะว่า buff clan มันใช้ได้หรือเปล่าแต่ว่าเซิร์ฟเนี่ยนะครับ buff clan มันใช้ไม่ได้นะครับ มันมีมาตั้งแต่แรกแล้วแล้วมันไม่ใช่ความลับเลยนะครับตอนนั้นทางตัวเกมทาง GM เขาก็ประกาศนะครับว่ามันมีเซิร์ฟแบบนี้ขึ้นมานะใครอยากมาซ้อมทีมใครอยากมา เล่นอะไรยังไงที่แบบ มันต้องมีการใส่รหัสเข้าเซิร์ฟนะครับแล้วก็ จะไม่มี buff clan นะเซิร์ฟเนี้ย อันนี้เข้าได้ทุกยศนะครับอันนี้เข้าได้ทุกยศเลยไม่ว่าจะเป็นยศขีดยศหัวกะโหลกเห็นไหมเนี่ยดูตรงนี้ครับ เห็นไหม ยศเพชรยศขีดนะครับยศหัวกะโหลกนะครับคือมันเข้าได้ทุกยศเลยนะครับมันเข้าได้ทุกยศเลย ก็เดี๋ยวผมจะไปลองเล่นให้คนดูได้ดูกันนะครับผมเดี๋ยวให้ดูตามห้องก่อนอันนี้วางระเบิดลักวิวนะครับ แต่ผมไม่รู้นะว่ามีโปรหรือเปล่านะครับอันนี้ ผมพูดให้คนดู รู้ไว้ก่อนเลยนะแบบบอกให้คนดูรู้ไว้ก่อนเลยนะว่าไม่รู้นะว่ามีโปรหรือเปล่านะครับเพราะว่าผมไม่เคยมาลอง ลงเล่นสนามนี้จริงๆเลยนะครับ เดี๋ยวไปลองเล่นให้คนดูดูกันนะครับ ผมไม่รู้นะว่ามีโปรหรือเปล่าเดี๋ยวลองไปเล่นแบบธรรมดาธรรมดาแล้วกันนะครับเอาแบบขำๆแล้วกันนะครับเพราะว่าเรา ที่ดูๆแล้วเนี่ยเป็นยศ น้อยๆทั้งนั้นเลยนะครับ ตอนแรกว่าจะเอายศน้อยๆมาเล่นด้วยนะแต่ว่าดูก่อนเผื่อเจอของดีเพราะว่าผมเห็นยศน้อยแล้วผมก็เสียวนะครับจากใจนะผมก็เสียว จากใจนะครับผมก็เสียวมากเลยเสียวโปรนะครับแต่ผมคิดว่ามันไม่น่าจะมีโปรหรอกมั้งโปรไม่น่าจะมาเข้าเซิร์ฟ แบบนี้หรอก แต่ก็บอกไว้ก่อนนะว่าเซิร์ฟแบบนี้มันไม่ใช่ความลับอะไรเลยนะครับรหัสผ่านมันก็ไม่ใช่ความลับนะทางตัวเกมเคยประกาศไปแล้วนะครับ แต่ถ้าเกิดว่าที่ผมพูดไปนะครับมันไม่ถูกต้องหรือยังไง คนดูที่รู้เนี่ยสามารถคอมเมนต์ได้นะครับ เนี่ยเดี๋ยวดิ ก็ไม่มีโปรนะห้องนี้จากที่ผมดูแล้วเนี่ยมันก็น่าจะเป็นประมาณว่าแบบ เฮ้ยเราอยากยิงแบบ ไม่มีแบบ buff แคนอ่ะ แต่เซิร์ฟเนี่ยมันมีมันปิด buff clan ป่ะเนี่ย ก็เดี๋ยวเล่นให้ดู อยู่ผิดฝั่งเนาะ <laughs> ถ้าเราอยู่ฝั่งน้ำเงินมันคงจะดีกว่านี้นะครับ โอเคโหอยู่ผิดฝั่งว่ะจริงดูดีฝั่งน้ำเงินแม่งโถมเลยอะ <laughs> อ่ะเดี๋ยวระหว่างนี้ผมก็หาปืนนู่นปืนนี่ไปเล่นนะครับ หาปืนนู่นปืนนี่ไปเล่น ดูดิทำร้ายจัดเลย <laughs> ก็รู้สึกไอ้นี่อยู่แหละ ก็รู้สึกผิดอยู่แหละ แต่เราจะให้ก็ดูไงว่ามันเป็นอะไรยังไง เอ้า มาเปลี่ยนปืนเปลี่ยนปืน โอเค ปลอดโปรนะห้องนี้ไม่มีใครปล่อยของนะ ไม่มีนะ ไม่เอานะแบบปล่อยของแบบจะชนะอยู่แล้วอย่างเงี้ยเปิดโปรล็อกหัวอะไรเงี้ยไม่เอานะเว้ย เรียบร้อยไปแล้วครับโป่งน้ำจัดให้ อ๋อตรงนี้ไม่มีตรงนี้ไม่มี เรียบร้อยหัวแตกเปลี่ยนปืนไปเรื่อยๆผมก็เล่นแบบ ธรรมดาธรรมดา อ้าวอะไรวะน่ะ โอ้เหลือตัวเดียวปะเนี่ยอ๋อเหลือสองตัว เดี๋ยวรีบเล่นให้จบเลยนะครับ เฮ้ยเตะเลย <laughs> นี่ก็ดู เฮ้ยมันเอาหานะตีเนี่ย เอาหานะตีพวกเนี้ย เล่นลงเล่นโล่เหรออุ้ยเดี๋ยวเล่นโล่มึงดิ <laughs> โอ้โหพี่โล่ธรรมดาว่ะ ไม่อยากเล่นโล่ธรรมดาเลยอ่ะ นี่ ลากกระสุนไปเลย แป๊บนึง แต่สุนก่อน <laughs> ไป
Blue team win.
โอเค เสียดายตัวท้ายแต่เซิร์ฟเนี้ยนะครับที่ผมเคยเห็นจริงๆนะ คนมาซ้อมทีมนะครับเห็นจริงๆนะแบบมาซ้อมทีมแบบตัวตึงๆมาซ้อมกันแบบทีมแข่งอะไรเงี้ยผมเคยเห็นนะครับ แล้วก็เคยเข้ามาดูด้วยนะครับแต่ไม่เคยแบบเข้ามาเล่นนะครับผมแค่ดูอย่างเดียวก็พอแล้วผมอะไม่ต้องไปเล่นหรอก เดี๋ยวกูไปแจกอายเขา นี่ครับเดี๋ยวผมจะให้ดูก่อนอันนี้ผมขออนุญาต nerf ตัวเองลงมาหน่อยหนึ่งนะครับใช้คำว่าหน่อยหนึ่งอันนี้ตัวละครถาวรนะครับไม่บวกเลือดแล้วก็ไม่บวกความเร็วเคลื่อนที่นะครับเป็นตัวละครเลือดร้อยธรรมดาเลยนะครับแล้วก็ใส่หน้ากาก PBIC หน่อยละกันเมื่อกี้ผมใส่หน้ากาก PBTN ไม่ใช่วะเล่นตัวไอดอลผมใส่วิกแต่ว่า ผมจะไม่ใส่หน้ากาก PBTN หน้ากาก PBTN เนี่ยมันบวก damage 10แต่ว่าไอ้ PBIC นี่ถ้าจำไม่ผิดน่าจะบวกเท่าไหร่วะ บวก3ป่ะวะอันนี้ไม่รู้นะจำไม่ได้นะครับแต่ว่าช่างมันเถอะบวก damage น้อยกว่าหน้ากาก PBTN แน่นอนแต่สเปคที่เหลือเนี่ยเหมือนกันเปียบเลยนะครับผม แล้วเรื่อง item เนี่ยผมก็จะใช้ item พวกนี้แหละนะครับแต่ว่าผมเนี่ยจะใส่เกราะ 5% แล้วก็ Mega HP 5% นะครับเดี๋ยวไปยิง the แก๊งนี้แล้วกันนะครับ อุ้ยถือ Barrett ทั้งนั้นเลย Barrett 2คนเลยนะ ติดตามทุกคลิปเลยขอบคุณครับอยู่ไหนเนี่ยมาช่วยกันมาช่วยกันดิมานี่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  <laughs> ก็ไปเล่นขำๆให้คนดูดูนะครับว่าแบบคนในเซิร์ฟนี้เขาเป็นอะไรยังไงเขาเล่นยังไง และที่สำคัญมีโปรไหมอันนี้สำคัญมากนะครับฟรีสไตล์นะครับคลิปนี้ผมอยากเล่นปืนอะไรผมเล่นให้ดูนะแบบเล่นขำๆแล้วกันนะ มาฟรีสไตล์ผมอยากเล่นปืนอะไรผมก็เล่นนะคนดูดูนะ ขออนุญาตเล่นแบบชิวๆนะครับ เล่นแบบโยนๆอุ้ย Barrett <laughs> กูนึกอะไรดีๆออกแล้ว เฮ้ยตัวตึงมะเนี่ย เดี๋ยว เอา เขาเล่นสไนว่ะแป๊บนึงขอสไนขำๆไปยิงเขา
Mission fail.
เฮ้ยโนจากว่าฝั่งนู้นนะ <laughs> ฝั่งนู้นมันโนจากว่าเอ้ย อุ้ย โอ้โห โดนเลยกู
Let's move out.
ไม่ได้แล้วไม่ได้แล้วไม่ได้แล้ว จริง พวกนายเป็นไรเนี่ย ไม่ได้แล้ว กูด้วยเนี่ยเป็นไรเนี่ย โคตรเอาเลยว่ะเด็กแก๊งเนี่ย
Headshot.
ต้องจัดการแล้วเด็กแก๊งเนี้ยต้องเอาแล้วอ่ะผมต้องเอาแล้วอ่ะ
Mission success.
ไม่ได้แล้วเด็กแก๊งเนี้ย
All right, let's move out.
<laughs> ต้องเอาแล้วนะ ผมต้องมาแล้วนะ
Fire in the hole. Fire in the hole. Fire in the hole.
เพื่อนกูไม่เห็นจริงดิ ไม่งั้นเพื่อนเราเกือบซี่แงแก่แล้วนะครับ
Double kill.
เดี๋ยวเปลี่ยนปืนเล่นบ้างวะ
Mission success.
เดี๋ยวค่อยละกัน
All right, let's move out.
เฮ้ย เฉียวหน้าเฉียวตาหนูไปเลยค่ะ
Double kill.
ล้มหมดอ่ะเอ้าใช่ล้มหมดอ่ะเพื่อนกูล้มหมดเลยเนี่ยอยู่นี่ไหม
Triple kill.
ไม่ยอมไม่วางหรอก พี่เกียจตามกูเหนื่อย
Chain killer.
อีกคนนึงไปไหนวะตอนแรกผมได้ยินเสียง
Headshot.
ตอนแรกผมได้ยินเสียงนะ หล่อนนะกูเริ่มหล่อนแล้ว
Mission success.
<laughs>
Okay, let's go. Fire in the hole.
ขออนุญาตนะคลิปนี้ขออนุญาตนะขัดใจต้องขออภัยนะ
Headshot. Double kill.
อุ้ยพี่บาเลต น่าเอาสไนมาซัดด้วยจริงๆเลยกูเอาบาเลตมาสู้แม่งเลยดิปะเนี่ย เอ้า นึกว่าผล หาวนไปวันเนี้ย หาวนไปเอาละเว้ยเจอกันป่ะเฮ้ยกระสุนหมดเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยเอ้ย
Blue team win.
ฮ่าคำขำแต่ผมไม่รู้นะว่าคนดูจะขัดใจหรือเปล่ากับการเล่นของผมนะที่ผมเห็นผมเล่นอย่างนี้คือ ผมอยากเล่นแบบ สบายสบายชิวๆเอาฮาไปเรื่อยๆนะผมไม่ได้อะไรนะ มาแต่ว่าตานี้เดี๋ยวผมจะอ๋อไม่ได้ห้องนี้ไม่ได้มาเดี๋ยวตาเนี้ยเดี๋ยวผมจะตั้งใจเล่นสุดๆเลยนะแต่ว่าผมจะใช้ของจะใช้อะไรทุกอย่างเอาเท่านี้นะ ก็คือจะใช้ไอเทมจะใช้หน้ากากอะไรประมาณนี้นะครับมาเดี๋ยวไปหาห้องอื่นเล่นกันเอาแบบตั้งใจเลย นี่ต้องเล่นปืนเมตาปืนที่ ไม่ว่าจะ ใครที่ไหนในยุคนี้นะครับ ถ้าพูดถึงปืนแยกคู่ต้องทีเจ็ดเว้ยมาเดี๋ยวผมจะเล่นพยายามตั้งใจให้ดีที่สุดนะครับพยายามนะครับขอใช้คำว่าพยายาม กูง้างธนูก่อนอะ
Double kill.
ตัวแม่งหนืดนะตัวแบบแม่งวิ่งแบบอืดๆเลย เฮ้ยเอาดี เย็ด แต่เมื่อกี้ ก่อนที่ผมมาเล่นห้องเนี้ยผมเจอ ยศ5ดาวฮีโร่มั้งมาเล่น <laughs> เห็นมาเล่นอยู่นะฮะ เอามาดิมาเล่นได้มาพินเด็ดผมโอเคอยู่แล้วมา เลย เอา งั้นเราไม่แลกละเปลี่ยนใจละ ไปเลย47ยูโน่ เอาบน ไม่ใช่อีกทีแป๊บนึงโอ้ไปนู่นละ โอเคเพื่อน กูได้วางอีกแล้วรอบสองไม่อยากวางเลยมา
Bomb has been planted.
โอ้เย็ดเต็มหัวโอ้เย็ดเต็มหัวเลยว่ะ โอ้ยโอเอ
Double kill. Bomb has been planted. Shot.
เฮ้ยสามแยก เฮ้ย
Mission success.
เอา OA นี่เห็นว่าลั่นดีจังเลย OA เนี่ย
Fire in the hole!
โห เค ของจริง
Bomb has been planted. Double kill.
เหลือสองอ้าวฝั่งนู้นมีคนหลุดเหรอ
Triple kill.
อ๋อเดี๋ยวก็มีเสียงเพื่อนวิ่งอยู่ทางซ้าย <laughs> เดี๋ยวก็มี
Mission success.
เมื่อกี้ชุดดอกอ๋อหลุดอ่ะโอ้มันเลยอ่ะถ้าได้เล่นกันต่อมันแน่แต่ว่าไปซะแล้ว
Fire in the hole.
โอเอดากอน มาเราต้องเอาจริงแบบขั้นสุด <laughs> เราต้องเอาจริงแบบขั้นสุดเรา ต้องตั้งใจเล่นสุดๆแล้วนี่
Mission failed.
นี่ อ๋อลืมไปเซิร์ฟนี้มันไม่มี buff แคนนะฮะถ้ามี buff แคนนี่จังหวะในการสับมันจะดีกว่านี้นะครับ แต่ไม่เป็นไร ยิงหนักกันดิ ยิงหนักกันดิยิงหนักกันดิเอ้าเดี๋ยวทำไมทีนี้กูหยิบซองตอปี้มาแล้ว ทำไมทีมกูเก่งกันอย่างนี้ล่ะ โอ้โหไม่ได้โชว์นะพี่ ปืนกลฆ่าไม่ถนัดหรอกสไนฆ่าก็ไม่ถนัด
Bomb has been planted.
ฆ่าเดี๋ยวถนัดปืนลูกซองที่สุดแล้ว อยู่ไหนหมดวะอยู่ไหนหมดวะ มันก็ไม่มีอะไรนะพูดถึงเซิร์ฟเนี้ยมันก็แบบ มันก็เหมือนเซิร์ฟมือใหม่ดีๆแหละเอาจากใจผมนะจากใจผมอะความรู้สึกผมว่ามันก็เหมือนเซิร์ฟมือใหม่ดีๆเพราะว่า คนที่เข้ามาเล่นตอนเนี้ยที่ผมเห็นอยู่อะมันเป็นเซิร์ฟ คนเล่นธรรมดานั่นเลยแบบมันเป็นผู้เล่นแบบ ยศน้อยๆทั้งนั้นเลย
Red team win.
เหมือนเซิร์ฟผู้เล่นมือใหม่อ่ะเหมือนเซิร์ฟผู้เล่นมือใหม่แค่เหมือนนะแค่บอกว่าเหมือนในความคิดเห็นผมนะในตอนนี้ที่ผมเล่นนะ แต่ว่าที่ผมเคยเห็นนะเคยเห็นแบบว่าทีมมาซ้อมกันอ่ะทีมแข่งทีมนี้มานัดซ้อมกับทีมนี้มีนะครับมีอ่ะก็ประมาณนี้นะครับผมถ้าเกิดว่าคลิปนี้นะครับมีอะไรที่แบบ คำพูดไม่สุภาพหรือการเล่นอะไรที่ไม่ดีเกินไปเนี่ยก็ต้องขอโทษด้วยละกันนะครับเพราะว่าคลิปนี้ผมตั้งใจที่จะเล่นแบบ เขาเรียกว่าไงฟรีสไตล์ขำๆเอาฮาตายก็ได้หรืออะไรก็ได้ชิวๆเล่นสนุกๆไม่ได้มาเล่นแบบจริงจังอะไรนะครับผมโอเคขอบคุณที่รับชมคลิปมากๆครับผมแล้วเจอกันจ้า
I'm following your lead, I'm following the feeling. I'm conquering this fear, I'm busting through the ceiling. I'm